จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับการเก็บตกกับเกม Until Dawn นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เคยดูวิดีโอของผมนะฮะ Until Dawn ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Until Dawn เนี่ยเป็นเกมที่เน้นเนื้อเรื่องนะครับผมการตัดสินใจของผู้เล่นนะครับส่งผลทุกอย่างนะครับกับตัวละครในเกมนะฮะถ้าตัดสินใจพลาดหรือว่ากดพลาดหรือทำอะไรพลาดเนี่ยทุกๆคนสามารถมีสิทธิ์ตายได้ทุกเมื่อครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมวันนี้เราจะมาดูนี่กันเลยครับผมเป็นฉากนะฮะการตายของทุกๆคนในทุกๆแบบนะครับผมมันจะสยดสยองขนาดไหนผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่บางอันรู้แล้วล่ะเพราะกูตาย <laughs> ลุยกันเลยครับ อันนี้แฮนนากับเบสนะครับเริ่มต้นมานะครับสองคนนี้ เป็นตัวต้นเหตุครับ <laughs> ของความชิบหาย บ้านมึงแท้ๆนะครับวิ่งมาเจอเหวกูงงมากไอ้สัส อ้าวยังไงฟักยูโหอีหา หอยตรงเตงนะฮะ เนี่ยพ่นไฟอ่ะ มันพ่นไล่นั่นนะครับ ไอเวนดิโก้อะไรตะกี้เวนดิโก้วิ่งมาใกล้ไง แล้วมันจะช่วยนะฮะเป็นคนดี แต่ตอนแรกเราไม่รู้ไง มีปล่อยกับจับมือนะครับ ไอ้นี่เลือกปล่อยนะครับ แต่คือไม่ว่าปล่อยหรือจับมือนะครับก็ตกเหมือนกันทั้งคู่นะครับนี่ดูอ่ะเห็นนะพอจะไปจับเอื้อมไปจับมือนั่นกิ่งไม้หักพอดี อุ้ย แมทฮาร์ดี้อันนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่ตกลงมาจากรถเค หอคอยนะน่าจะหอคอยนะหอคอยถล่มแล้วตกลงมานะ แบบว่าเลือกพลาดอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมไม่พลาดไง ผมโดดหนีเอาตัวรอดมาเลย <laughs> ยังไง ตามหาแฟนมั่งไม่ได้ ในตอนที่ผมเล่นนี่บทน้อยมากนะครับไอ้แมทฮาร์ดี้เนี่ย โหเดินขาเป๋มาเลยฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะผมอยากรู้เหมือนกัน อุ้ย อะไรอ่ะ มันเจอเวนดิโก้เลยครับแต่นี่มันไม่ให้เห็นครับมันไม่ให้เห็นครับ แต่น่าจะเป็นเวนดิโก้อ่ะ เฮ้ยตะขอ อ้า โอ้ย แมทไอ้เหี้ยตายโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ อันนี้ตามบทนะฮะ โอ้โหดมยาดมนะเดี๋ยวเป็นลมครับ <laughs> ยังไง พลาดไหมอันนี้พลาดป่ะ พลาดนะครับอุ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ย
Mike, calm down.
โหดสัตว์
You're gonna shoot me?
โอ้ยตอนนี้เอมิลี่นะครับ
Like me?
หลัง จากหลบหนีเข้ามาแล้วก็มี
This is the safe room,
การระแวงกันเล็กน้อยนะครับว่าจะมีการติดเชื้อนะ
M.
ครับ
It is not safe as long as you're in it. Not for us.
แล้วเลือกที่จะยิงหรือจะไม่ยิงก็ได้นะครับอันนี้ น่าสนใจ มาก
I'm really sorry.
อันนี้ยิงแน่เลยเฮีย โอ้ สะใจไม่โดน
Oh shit. Oh shit. Oh shit.
สะใจมาก
Oh shit, what the fuck did I just do? Fuck.
Mike.
Fuck. Fuck, fuck, fuck.
โอ้โห
Okay. Okay.
God.
It's over. It's over.
<laughs> โอ้นี่ครับผมแอชลี่นะฮะแอชลี่ อันนี้ผมเคยเห็นแล้วครับ <laughs> สอดรู้สอดเห็นไม่เข้าท่านะครับสงสัยไม่เข้าท่า เชี่ย โอ้โหเฮียเอะอะถอดหัวเอะอะถอดหัวเลยนะฮะแข็งแรงมาก ตายอนาถชิบหายเลย โอ้ยเย้ย ดมอย่าดมเลย <laughs> ลากไปแดก โอ้โห อันนี้อะไรครับ เจสเหรอ อุ้ย โอ้ อ้าย โอ้ย โอ้ยเหี้ยยังกับยิ่งกว่า Mortal Kombat อีกว่ะ
Oh my God!
เฮ้ยคริสเฮ้ยไม้โอ้โหโอ้โห อ้าวไม้เป็นไรอ่ะ อย่าหายใจนะครับ ไอ้นั่นแฮนนาครับแฮนนาเวนดิโก้ ใช่เปล่าไม่รู้นะฮะแม่งไม่มีจู่ไม่มีจิ๋มไม่สังเกตด้วยครับ อะยังไง Run to switch <laughs> ผม run for switch <laughs> อ๋อนี่พลาดนะครับพลาดอุ้ยแซมเฮียอุ้ย แซมเฮีย โหทำแซมตายนี่ให้อภัยไม่ได้กูบอกเลยไม่นะฮะ ตายให้แม่งให้หมด
Huh? Huh?
ฮะ
How's that for you fuck?
นี่ตายหมดเลยครับ ไอ้พวกนี้คือตายหมดเลยครับนี่ฉากจบแบบตายหมดเลยนะครับผมยังเหลือตั้ง3คนนะไอ้นี่มันตายหมดเลยนะฮะ ถ้ากูตายหมดเลยผมเสร็จกูโดนด่ายับแน่เลย <laughs> ขนาดผมเหลือ3คนยังมีคนมาบ่นผมอีกนะฮะ วิญญาณหลุดลอยนะครับ เห็นฉันเห็นอะไรบางอย่าง ไม่มีร่องรอยของผู้อยู่รอดเอาแล้วมึงเห็นอะไรอ่ะอ๋อเห็นวิญญาณนะครับ
No. No, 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 no.
อันนี้ตอนโดนเลื่อยนะฮะ
Sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Why would you do this?
This is madness, please.
Oh God, what did I do?
แต่มัน
Ah!
Stop it, you can't do this, please.
แม่งเนียนว่ะ
Oh my God, get out of here!
บอกจอร์ด
No, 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 Dad, don't look at you.
เอารางวัลออสการ์ไปเลย
Why can't I look? Please tell me he's okay, please.
แต่อันนี้ก็คือเราเลือกว่าจะช่วยแอชหรือจะช่วยจอร์ดนะ ครับแต่ว่า
I'm coming, Ash. I'm gonna get you down. I'm letting you down.
ไม่ว่าจะเลือกใครยังไงคันบังคับ มันก็จะไปทางจอร์ดครับอันนี้สำหรับใคร
Stop, please.
ที่สงสัยนะครับ
Come on, come on. Let's get you down. Come on, we're gonna get you out of here.
No!
ไม่ว่าเลือกไงก็มีผลเหมือนกันครับอันนี้
No!
We gotta go, okay?
จอร์ดแม่งดาราตุ๊กตาทองไอสัตว์ดาราไม่ขลาไปเลย แมทฮาร์ดี้นะฮะโอ้โหตารอบแรกจะไม่ทำใจนะครับ ยังไง ยังไง เจอตะเกียง อือฮึ อ๋ออันนี้คือผมเจออันนี้แหละผมเจออันนี้แหละคือลงมาข้างล่างคนเดียว อันนี้คือกำลังตามหาเอมิลี่แหละ อ๋อมีเจสอยู่ด้วยเฮ้ย what
Matt.
เอ้า
No, Matt.
มันมองไม่เห็นเหรอ
Please. Matt.
please
Nice to see you too.
Oh my God.
ตีกูเต็มหัวเลยบอก please อ๋อนี่คือเจสยังรอดอยู่นะฮะ ของผมเจสมันตายก่อนหน้านี้ไม่นานแล้วครับก็เลยไม่ได้เจอนะครับสองคนนี้นะฮะ
Are you okay?
นี่คือมันมีทางเลือกหลายแบบมากเลย
Define okay.
<laughs> ฟาดกูจน หัก
Jesus, Jess.
เรียกว่าโอ้ โหเละเลย
What the hell happened to you? How the fuck are you still alive?
Yeah.
โอ้หน้าเหวอะเลยอะ ไอ้เหี้ย
There's something been going on tonight. Someone really fucking with us up here.
No.
What?
It's not someone, it's something.
Jess, you had a pretty rough night. Hey, it's pretty confusing.
เจนเจอกับตัวครับมันรอดมาได้ไงวะไอ้สัส
No. I'm telling you.
It's okay. I didn't mean to scare you.
No, God.
ไปหนีเถอะอันนี้ผมไม่เคย
Move.
Yeah.
เห็นมาก่อนเลยนะครับฉากนี้
Come on, Jess.
ไปเถอะเจส อ๋อตอนนี้คือยังรอดนะครับยังรอด <coughs> แต่ของผมที่เดินคนเดียวเลยครับ <laughs> โอ้ยน่าสงสารใช่ไหมเหมือนแบบ เหมือนผ่านอะไรมามากมายเหลือเกินนะฮะเจส เละเทะไปหมด โซมซันไม่มีอ่ะ อันนี้เดี๋ยวมันต้องวิ่งไปเจอเวนดิโก้ครับ ก็จะมีให้เราเลือกหนีหรือเลือกแอบอะไรทำนองเนี้ย ไกลละไกลละ ไอ้เหี้ยที่เดินไม่รอเจสเลยนะฮะ ไอ้สัตว์ นำดิ้วดิ้วดิ้วเลย เอ้าเจสอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเดินไม่รอเลยเว้ยเอ้าตัดไมค์ทีมาอยู่ข้าง วิ่ง
Which way?
ทางไหนดีแอบหรือว่าวิ่งจริงๆต้องแอบนะครับแต่ผมแม่งวิ่งเลยครับ
Come on, Jess.
เอาไอ้ที่นี่แอบนะครับ อ้าวพลาด อุ้ย โอ้ แมทโอ้โหโดน โอ้ ไอ้เหี้ยไม่ บอกไม่ได้เลยว่าใครตายเหี้ยกัน โอ้ยเหี้ย ทีเดียวเก็บ2เลยนะครับเวนดิโก้นะครับ โอ้แค่พลาดทีเดียวแค่นั้นนะแม่งเก็บ2เลยนะครับโหดมากเกมนี้ ไม่มีแก้ตัวเลยตอนนี้คือกลับมาแล้วนะครับ
How do you rate our chances of survival?
เดี๋ยวต้องเจอไอ้สองคนนั้นมันวิ่งหนีออกมา โอ้ย
Go, go, go!
อุ้ย แอด ทำไง อ้าว
Let's go! Time to get out of here!
โอ้มันมีกดไม่ทันเหรอ อ้าวยังไงอ๋อนี่อยู่กันเยอะนะครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้น แอน แทนแทน อย่าขยับนะ
Don't fucking move a muscle.
อย่าขยับนะแจ๊ แฮนนานะแจ๊ คือมันจะขยับปะวะ เอามันไม่ขยับเว้ยทำไมอ่ะ เอามันไม่ขยับเว้ยแล้วไงต่อเนี่ยฮะ อ๋อนี่ยังเป็นฉากที่เราเล่นอยู่นะฮะ พวกเหี้ยนี่แม่งเร็วจริง เอา วัดกันเองนะฮะ โอ้ย โอ้ อ้าวไอ้เหี้ยเนี่ยไปก่อนใครเพื่อนเลยเหี้ยจัดไอ้สัตว์คริส แต่มันกลัวครับมันกลัวมากครับไอ้เหี้ยมันเคยเจอมาแล้วไง save ไหมหรือ run to switch เฮ้ยเหมือนกูเลยอ่ะวิ่งเหมือน run to switch กูเลยนะครับ เหมือนกูเลยครับไอ้ห่านี่เล่นเหมือนกูเลยครับ <laughs> โอ้แอชลีย์ตายด้วย โอ้ นี่กูเลยครับ โหย ตาย3คนแบบพร้อมกันทีเดียวนี่แม่งก็ลำบากใจมากเลยนะ ของผมยังแค่2คนนะครับ ตายครับ กับน้องหมาเหรอ น้องหมาผมทำตายนะเว้ยแต่ว่าอุ้ย ถ้าเกิดเราให้มันรอดไปเรื่อยๆมันจะอยู่กับเราถึงตอนจบหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมว่าย่อไม่น่าอยู่กับเราถึงตอนจบหรอก ห้ามขยับเขยื้อนครับวันนี้ มาดูกันสงสัยแม่งขยับเขยื้อนนะฮะอันนี้ อย่าขยับนั่นไงพลาดอุ้ย เอา หมาช่วย ยิงดิ ผมไม่ยิงนะครับ อ๋อ เดี๋ยวมีไมค์ตัวนึงนะ โอ้ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ไอ้ยี่เราทดกับกูอีกไม่กดอะไรเลยสักอย่าง นี่ไง อุ้ยยัดแก้ยิงดิโอ้ย เกือบตายครับ แต่น่าจะตายแล้วล่ะ ดูทรงแล้วน่าจะตายแล้วล่ะ ยังไง ประตู แน่นอนครับ ว่าต้องติด อะไรล่ะอ๋อมันไม่เปิดประตูครับ อ้าว เรียบร้อย เอาตัดมาอีกทีนะครับผม เอมิลี่เลยครับตะกี้ยังไม่เห็นว่าไม้มันตายเลยนะครับ อยู่ภาพมันก็ตัดมานะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้โห ตายโหดสัตว์มาก โอ้ย ไป อุ้ย นั่นไง นั่นไง เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับฉากการตายนะครับใน Until Dawn นะครับถ้าเกิดว่ามีอันไหนขาดไปก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะอันนี้คือเท่าที่หามาได้นะครับผมแต่ละคนก็เรียกได้ว่าสยองโดยเฉพาะเอมิลี่นะกับไอแมทนะที่มีตะขอเกี่ยวอย่างเงี้ย เสียวเลยครับเสียวเลยครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปนะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ
Which way?
เอาทางไหนดี Run and hide. I used to run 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 man run run เว้ย เฮ้ยเฮ้ยลืมไป
Holy crap.
Hide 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 keep running break through เอ้ยเยอะ